วราพรสมสุขค่ะ และสี่นางสาวกนิษฐรินคันทีเท้าค่ะ สินค้าของเรานะคะก็คือน้ำสมุนไพรอัญชันเพื่อสุขภาพค่ะ มีน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์อร่อยหวานจากหญ้าหวานธรรมชาติค่ะ ปัญหาก็คือผู้บริโภคค่ะต้องการควบคุมน้ำหนักค่ะ แล้วก็ผู้บริโภคต้องการน้ำหนักต้องการน้ำที่มีแคลอรี่ต่ำค่ะ กลุ่มลูกค้านะคะก็คือทุกเพศทุกวัยที่ต้องการควบคุมน้ำหนักค่ะ แล้วก็กลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบดื่มน้ำสมุนไพรค่ะ
ค่ะการนำเสนอคุณค่าที่ไม่เหมือนใครนะคะ ในสภาวะอากาศที่ร้อนทำให้หลาย ๆ คนรู้สึกเพลียไม่สดชื่น ถ้าได้กินน้ำหวานก็คงจะดี ถ้าเป็นน้ำสมุนไพรก็จะดีมาก นอกจากจะทำให้สดชื่นแล้วยังดีต่อสุขภาพอีกด้วย ทางร้านเลยได้คิดผลิตภัณฑ์น้ำสมุนไพรอัญชันเพื่อสุขภาพขึ้นมา เพราะดอกอัญชันช่วยบำรุงสายตา ช่วยลดน้ำตาลในเลือด เหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน เพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกาย ชะลอริ้วรอย และดูแลผิวพรรณให้เต่งตึง นอกจากนี้ดอกอัญชันยังมีสรรพคุณดีๆอีกมากมาย ทั้งนี้น้ำอัญชันยังมีสีที่สวยดูแลสดชื่นสบายตา เวลาดื่มแล้วรู้สึกสดชื่นไปด้วย วิธีการแก้ปัญหานะคะ ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลทราย ช่วยเพิ่มความหวานแทนน้ำตาลได้ เครื่องดื่มแคลอรี่ต่ำ น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์ดื่มแล้วไม่อ้วนค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถดูสินค้าได้ที่ ไอ จี แล้วก็สอบถามสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ค่ะ
โครงสร้างต้นทุนนะคะ อัญชันครึ่งกิโลเจ็ดสิบบาท ใบหญ้าหวานอบแห้งครึ่งกิโลร้อยห้าสิบบาท มะนาวสิบห้าลูกสี่สิบบาท วุ้นลูกตาลหนึ่งถุงสี่สิบห้าบาท ผงวิตามินซีคอลลาเจนซิงค์ห้าสิบบาท แหล่งรายได้นะคะ ทางร้านของเราจะผลิตน้ำสมุนไพรอัญชันเพื่อสุขภาพ เพื่อจะวางจำหน่ายไปร้านค้าชั้นนำและโปรโมททางอินสตาแกรมค่ะ Key Metric นะคะทำสินค้าให้ตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ทำจุดเด่นไม่ให้เหมือนกับสินค้าแบรนด์อื่น พัฒนาสินค้าต่อยอดในการค้าขายของสินค้าค่ะ
ค่ะ ข้อได้เปรียบที่ไม่เป็นธรรมนะคะ สินค้าของเรามีการใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลทรายค่ะ สินค้ามีส่วนประกอบของวุ้นลูกตาลเพื่อเพิ่มความอร่อยและภายในฝา มีวิตามินซีคอลลาเจนซิงค์ค่ะ การวางตำแหน่งแบรนด์นะคะ แบรนด์ของเราได้วางตำแหน่งที่คุณภาพสูงแต่ราคาต่ำค่ะ แรงฉุดนะคะ ก็จะมีลูกค้านะคะเข้ามาสนใจสินค้าของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าน่ารับประทานมาก สินค้าน่าสนใจมากค่ะ แล้วก็ต้นแบบนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ บริเวณฝานะคะ ภายในฝาจะประกอบด้วยวิตามินซีคอลลาเจนซิงค์นะคะ แล้วก็ภายในขวดนะคะ จะมีน้ำอัญชันนะใบหญ้าหวาน น้ำมะนาววุ้นลูกตาลค่ะ เราจะขายขวดละ สามสิบเก้า บาทนะคะ กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ